นี่นะครับจิ้มอย่างนี้เลยนะครับ อร่อยจริงเลยอ่ะ
อันนี้ปลาอันนี้กระมงครับผม
อย่างนี้นะแล้วกินกับผักนี่
ครับผม แล้วก็วางไว้บนผักครับ
ลองดูครับ หวานมากเลยอ่ะคือ
และ texture เขาจะแน่น
ความหิวจงพินาศ
โภชนาการจงเจริญ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในย่านเก่าย่านวินเทจตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีนะครับผมแล้วมาเริ่มเจริญตอนรัชกาลที่ 5 ส่วนเรื่องการรถไฟนะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมไม่ว่าจะกี่ร้อยปีไม่มีการพัฒนาการขึ้นมาเลยครับผม
เออยังเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับผม
ย่านนี้นะครับร้านอาหารที่โด่งดังมากเลยนะครับตอนนี้เป็นที่ฮอตฮิตมากเลยนั่นคือร้านเล็กหงข้าวต้มปลาครับร้านนี้เนี่ยเขาดังเรื่องซาซึมิ ปลาไทยนะครับร้านนี้เขาเรียกได้ว่าจัดจานแบบเบิ่มๆเลยทีเดียวนะฮะแนะนำให้มากินแบบหมูคณะมากินกันแบบสามัญทำไมติด
เฮ้ย
สามพิษทำไมตี
เฮ้ย
สามัญทำไมตี
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เอ้ยคือที่นี่นะครับทีเด็ดของเขาอยู่ที่ว่าปลาเนี่ยมันเป็นปลาไทยปลาไทยที่ขึ้นมาจากทะเลแบบสดๆแต่คือเราไม่สามารถเลือกได้ว่าเป็นปลาอะไรเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรในวันนั้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรบ้าง
ครับไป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 
สำหรับสถานที่นะครับเข้ามาในซอยเทิดไทย 25 นะครับเดินเข้ามาสักระยะหนึ่งนะครับจะเจอยูเทิร์นและร้านก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับตลาดพลู
นี่ผมเดินมาใกล้ได้กลิ่นความสดของปลามาถึงนี่เลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไปโอ้โห
สวัสดีครับพี่นี่คือเจ้าของร้านเล็กหงใช่ไหมครับพี่
กว่าจะมานี่ถือรอจนเมื่อยเลยเนี่ยใช่แล้วครับผมเอนะครับเจ้าของร้านเล็กหงข้าวต้มปลาครับผม
เฮ้ย
อ้าวโหดูดิ
ครับแล้ววันนี้วัตถุดิบนะครับที่เตรียมไว้ให้จะมีทั้งหมด 3-4 ตัวนี้นะครับตัวแรกจะเป็นกระพงขี้เซากระพงแดงหน้าตางส่วนสุดท้ายนี่ทีเด็ดเลยจุดสลาดนะครับปลาเก๋าแดงจุดฟ้าครับผม
อย่างนี้ดีกว่าพี่เอเดี๋ยวเราไปชิมที่โต๊ะอาหารดีกว่ามันสดมันอะไรขนาดไหนผมรู้ว่าคุณเมื่อยอะไปเราไปดูกันที่โต๊ะดีกว่า
ได้ครับ ครับผม ครับ
อันนี้นะครับเป็นปลาหมึกสดๆจากระยองนะครับและอันนี้เป็นปลาเก๋าซาชิมิที่ผมตกมาจากเมื่อเช้ามาถึงตรงนี้ถึงเรือท่าเรือนี้และรับมาตรงนี้ตรงนี้เป็นเรื่องหอยผมถนัดอยู่
เฮ้ย
เรื่องหอยนี่คือ อ้าวไม่เข้ามา
ขอโทษนะครับ
ว้าวเหมือนขนทะเลมาอยู่บนโต๊ะนี้นะครับนี่เราอยู่กับเจ้าของร้านนะครับผมตรงนี้สวัสดีครับพี่สวัสดีรอบหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชื่อ
ห
เอครับผมชัดชัยโชคอำนวยครับผม
พี่เอ ครับเจ้าของร้านเล็กหงข้าวต้มปลานี่เอง
โอ้
ครับผม
ปลาดิบนี่เยอะมากหอยสดนี่เยอะมากพี่เป็นเพื่อนกับอัลควาแมนหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่พี่พอดีเราเป็นนักตกปลามาก่อนเราก็เลยมีความรู้และความชื่นชอบที่เกี่ยวกับปลา
ครับ
โดยเฉพาะครับผมในปลาที่เราเตรียมไว้เนี่ย
อ๋อ
ครับ
รับรองว่ามาจากไทย 100% ครับผม
คือมาจากอ่าวไทยเลยแน่นอนใช่ไหม
แน่นอนครับผมมีทั้งอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันปลาบางอย่างเนี่ยพอเราตกปลาเนี่ยเมื่อก่อนเราไม่เคยคิดเลยว่านี่คือองค์ความรู้แต่พอวันหนึ่งพอเรามาทำอาหารแล้วเรา
อ่าฮะ
ครับ
ถึงเพิ่งรู้ว่าไอ้ความรู้แบบนั้นอ่ะคนอื่นเขาไม่ได้รู้นะครับผมอย่างจานนี้นะครับจะเป็นหมึกซาซิมิครับผม
เออ
นี่
ตัวนี้จะมาจากทะเลระยอง
ขออนุญาตหยิบเลยแล้วกันนี่
อ่า
หมึกไทยเนี่ยไม่แพ้ที่ใดแน่นอนนะรับประกัน
ไม่แพ้เลยใช่ไหมเออ
อันนี้คือหมึกสดๆเลยฮะ
ได้ครับ ใช่ครับเป็นหมึกกล้วยครับผม
เยี่ยมเลยนะฮะอันนี้คือซาซิมิหมึกสดสดขนาดไหนชิมเลยดีกว่าขออนุญาตนะฮะ
ครับ ต้องลองต้องลองครับ
อันนี้จิ้มกับโชยุ
โชยุวะละวาซาบิครับ
นี่นะครับจิ้มอย่างนี้เลยนะครับ อร่อยจริงเลยอ่ะหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
มึงยังไม่กลืนเลย
มาเจีย
ไม่แต่ลิ้นรู้เลยโปร
แต่นี้รู้เลย
ก็จะมีกินอีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลองทำให้นะครับ
อ่าฮะ เฮ้ยลวกเลยเหรอ
เดี๋ยวลองกินแบบนี้ดู
ก็จะแข็งขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังได้ความหวานอยู่
คือ texture ที่แตกต่างออกไปคือความเหนียวหายไปได้ความกรอบมากขึ้น
ใช่ใช่
เฮ้ยผมชอบมันเมื่อกี้ที่นำเสนอมาที่บอกว่าต้องกินกับผักอะไรนะเป็นปลาไทยแต่กินกับผักอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
อ๋อตัวนี้ครับผมเป็นผักกาดหินครับเวลาเรากินนะครับกินคู่กับซาซิมิปลาดิบครับผม
ไอะอย่างนี้อันนี้อะไรปลาอะไรเอ่ย
อันนี้ปลาอันนี้กระมงครับผม
อย่างนี้นะแล้วกินกับผักนี้
ครับผม แล้วก็วางไว้บนผักครับ
จิ้มไหมต้องจิ้มไหม
เดี๋ยวผมทำให้มา
ต้องจิ้มไหมเอ้ยอ่ะลองดูครับ
ผักหินเนี่ยจะมีรสชาติและ texture คล้ายๆวาซาบิจะมีความฉุนๆในตัวเขา
เออคือผักมันฉุนด้วย
ใช่แล้วพอไปคู่กันเนี่ยกินแล้วได้
แต่ตอนนี้ไอ้นี่ฉุนกว่าเนี่ย
วาซาบิฉุนกว่า
ตรงนี้มีปลาอะไรบ้างฮะ
ด้านนี้เรียก rainbow runner rainbow runner เนื้อจะคล้ายๆฮามาจินะครับผมขึ้นมาจะเป็นปลากุสลาดนะครับในเนื้อปลาซาซิมิชุดนี้นะครับเรียกชุดมังกรแดงครับในชุดก็จะประกอบด้วยปลา
Rainbow Runner มัน ครับ
4-5 ชนิดต่อวันนะครับซึ่ง random กันมาอย่างวันนี้พี่จะได้กิน rainbow runner นะครับกุสลาดกระมงแล้วก็ช่อนทะเลความแตกต่างของชุดนี้คือเนื้อปลาที่รสสัมผัสแตกต่างกันเดี๋ยวพี่ลองทานดูได้นะครับว่า4ตัวนี้รสชาติแตกต่างกันยังไงครับ
ครับ
ส่งมานี่ดีกว่า
มาเส้นนี้ดีกว่า
ชื่อราชาแห่งหอยครับผมปกติเราจะรู้จักหอยแค่หอยแครงหอยแมงภู่นะครับแต่พอชุดนี้เนี่ยอันนี้เรียกหอยชักตีน
เซตนี้
ครับ
นะครับหอยหมากหอยบิดนะครับอันนี้หอยตลับและส่วนสุดท้ายนี่ครับตัวใหญ่ตัวนี้เลยไฮไลท์ของเรานะครับหอยมะระนะครับหรือหอยสังหนาม
หอยมะระ
หอยสัง
ว้าวอ๋อ
ใช่ใช่
หอยสังหนาม
ครับ
ใช่ใช่ครับ
คือเนื้อมันอยู่ข้างในด้วยเหรอหรือยังไงหรือเอาไว้ประดับเดียวคืออันนี้อ๋อ
นี่เนื้อเขาอยู่นี่เนื้อเขาอยู่นี่เนื้อเขาอยู่นี่ใช่ครับ
อ๋อเนื้อออกหมดแล้วเนาะตรงนี้เนาะ
คุณเบนลองก่อนครับ
แนะนำให้จิ้มโชยุครับผม
อ๋อ
อย่างนี้เลย
เอานี่ถนัดหอยจริงๆนะเราอ่ะ
หวานเจี๊ยบอร่อยมากกรึบ
เขาจะมีความกรึบเขามีความกรึบของเขา
อ่ะ
กรึบแบบเอ็นเลยอ่ะ
ไปที่เมนูอื่นบ้างอ่ะไปที่เมนู
เมนูตัวสุดท้ายนะครับในปกติเนี่ยชุดนี้คือยืนหลักของเราและบางวันเราก็จะได้ปลาพิเศษอย่างวันนี้ที่คุณพี่มาเนี่ยโชคดีได้ตัว
ครับ
เอ้า
นี้ชื่อแดงตาโปน
แดงตาโปน
ใช่ครับผมก็ได้
อ๋อตาเขาจะโปนๆใช่ไหม
ใช่เนื้อเขาก็จะหวานอีกแบบหนึ่งครับผม
มาซะหน่อยแล้วกันนะนิดนึงนิดนึงโชยุแล้วกันนะ หวานมากเลยอ่ะคือ
และ texture เขาจะแน่น
แน่นแน่นแน่น
แน่นแล้วก็หนึบหนึบ
อร่อยอร่อยครับเฮ้ยแต่ผมชอบผักอันเนี้ยอ่ะ
ใช่ไหมพอกินคู่กันแล้วเข้าเนาะ
จะบอกว่านี่เหรอฮะวันนี้เป็นเมนูพิเศษที่ไม่ได้กินทุกวัน
ใช่ครับ อันนี้ก็จะไม่มีทุกวันนะครับนอกเหนือจากเมนูที่เป็นอาหารซีฟู้ดและซาซิมินะครับของเราอีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเราและมั่นใจเลยนะครับหมูกรอบเราครับ
ครับ ครับ
อืม
ตัวนี้ชื่อยำหมูกรอบน้ำข้นครับผมรับรองว่าหมูกรอบเราไม่เป็นสองรองใครแน่นอนแม้แต่ลงน้ำไปอย่างนี้แล้วก็ยังคงความกรอบอยู่ครับ
เนี่ย เดี๋ยวไอ้ตากล้องเอาอีกแล้ว
หมูกรอบนี่ถนัด
<laughs>
ดังมากอ่ะกรอบจัดเลย
เอออ่ะ
ครับผม
ตรงนั้นก็เป็นหมูกรอบเช่นกันใช่ไหมฮะ
ใช่ตัวนี้จะเป็นหมูกรอบทอดน้ำปลาครับและส่วนสุดท้ายก็จานนี้จะเป็นตัวหน้าวัวกระดาษครับผม
เฮ้ยไม่เคยได้ยินเลยนะ
คืออะไรฮะหน้าวัวกระดาษ
มันชื่อปลาว่าหน้าวัวกระดาษนึ่งซีอิ๊วปลาตัวนี้ความพิเศษของมันจะมีหนังถึง2ชั้นจะมีหนังชั้นนอกครับผมแล้วก็พอลอกหนังออกก็จะเจอหนังชั้นที่2ครับผม
อ๋อหน้าวัวไอ้ที่มันเป็นแบบตัวที่มันไล่กัดอะเหรอ
ปลาแบบ ใช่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 ขึ้นจริงๆปลาไทยมีอะไรอร่อยกว่านั้นอีกเยอะแต่คนไทยพอเรารู้จักตลาดน้อยแค่นั้นก็กินอยู่แค่นั้นครับผม
ใช่ป่ะไอ้ตัวนั้นใช่ไหม อ่า แค่นั้นแค่นั้น เออโอเค
ครับ
เอายังไงฝากร้านนิดนึงพี่
ครับผมร้านเรานะครับชื่อร้านเล็กหงข้าวต้มปลาตั้งอยู่ใต้สะพานตลาดพลูนะครับผมตรงทางกลับรถไปเดอะมอลล์ครับผมใครว่างแวะเวียนมาที่นี่ได้ครับเปิดบริการเวลาบ่าย 3 โมงนะครับจนถึง 5 ทุ่มครับผมของทุกวันครับ
โอเค
ครับ
ขอบพระคุณคร
ครับขอบคุณคัรับ
บ
ฝากด้วยนะครับรายการโภชนาเกรียนนะครับผมนะของดีๆของเด็ดๆแบบนี้เรานำมาจัดให้คุณถึงหน้าจอเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปโซนก่อน
ขอบคุณครับ โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ